สทรสิบห้า สถานีที่มีคุณค่า เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า รวมใจไทยสามัคคี
รายการสทรเพื่อคุณวันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะครับที่เราจะได้พูดคุยกับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือนะครับโดย ท่าน นาวาเอก ฐิตินันท์ ด้วงจันทร์นะครับซึ่งจะมาพูดคุยกับเรา
สวัสดีท่านผู้ฟัง ทางบ้านทุกๆท่านนะครับกับผมนาวาเอกฐิตินันท์ ด้วงจันทร์ เป็นรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือนะครับ ซึ่ง มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายจุฬาภรณ์นะครับ ตัวผมเองเนี่ยถ้าเรียกสั้นๆก็คือเป็นรองผู้การค่ายจุฬาภรณ์นะครับรองด้วงนะครับ ก็จะรับผิดชอบในเรื่องของงานด้านกิจการพลเรือนที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับในเรื่องของความเดือดร้อนในเรื่องของการช่วยเหลือทุกๆเรื่องเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจนะครับที่จะให้การดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรอมฎอนนะครับรองครับ ซึ่งเป็นเดือนสำคัญของพี่น้องมุสลิมก็ถือว่าเป็นเดือนอันประเสริฐเป็นเดือนบุญนะครับถ้าพี่น้องพุทธก็คือในช่วงของ เข้าพรรษานะครับก็ถือเป็นเดือนบุญบางปีก็ตรงกันนะครับ ทางหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือนะครับท่านรองครับ มีการส่งเสริมพี่น้องมุสลิมในการปฏิบัติศาสนกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปประกอบศาสนกิจในเรื่องของการ รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน หรือการส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมอบเครื่องบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ หรือว่าในช่วงเปิดปสนะครับมีการดำเนินการอย่างไรบ้างครับท่านรองครับ
ในเรื่องแรกนะครับก็ขอแสดงความ ยินดีนะครับกับพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่นะครับ ที่ได้ มาถึงในห้วงเดือนอันประเสริฐนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้ ทำกิจกรรมทางด้านศาสนานะครับเพื่อความสงบสุขนะครับของจิตใจนะครับ แต่ว่าในในปีนี้นะครับ ซึ่งก็ต่อเนื่องมาจากปีที่ผ่านมานะครับ นโยบายของส่วนราชการต่างๆเนี่ยก็จะพบเห็นได้ว่าจะมุ่งเน้นไปที่การอำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนในการทำประกอบศาสนกิจนะครับเป็นหลัก ทางทหารนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งจุดอำนวยความสะดวกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
การ นำสิ่ง ที่จำเป็นนะครับสำหรับ การละศีลอดนะครับไปมอบให้กับตามมัสยิดนะครับแล้วก็กลุ่มผู้นำศาสนาเพื่อที่จะแจกจ่ายนะครับไปให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ ทางนี้เนี่ยครับ
ครับ
แต่ว่าเราย่อมทราบดีนะครับว่าในปีนี้เรามีสถานการณ์เกี่ยวกับโรคระบาดนะครับไวรัสโควิดนะครับ สิบเก้า ขึ้นมาในพื้นที่ ซึ่ง ทางท่านจุฬาราชมนตรีนะครับท่านก็ได้มีประกาศนะครับลงเมื่อเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับในเรื่องของการประกอบศาสนกิจนะครับว่า ในพื้นที่จังหวัดใดนะครับ ถ้ามีการระบาดนะครับ มากกว่า ห้าสิบ คนเป็นต้นไปนะครับ ก็จะต้องมีการ เว้นนะครับในเรื่องของกิจกรรมบ้างกิจกรรมนะครับ ซึ่ง
ครับผม
จังหวัดของเราเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้
ยอดเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ยอดอยู่ที่ประมาณ เกิน สี่ร้อยห้าสิบ ไปแล้วนะครับซึ่งซึ่งก็คงจะต้องดำเนินการไปตามมาตรการที่ทางท่านจุฬาราชมนตรีได้ประกาศไว้นะครับ
ครับผม
ซึ่งก็ประกอบด้วย หลักๆอยู่ด้วยกันนะครับสี่ สี่เรื่องนะครับก็คือ
ครับ
เรื่อง ให้งดละหมาดวันศุกร์นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการงดละหมาดตะรอเวียะ แล้วก็งดการเอียติกัฟ และสำหรับการจัดเลี้ยงนะครับที่ที่มัสยิดนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีการงดไปด้วยกันนะครับ
การ การเปิดปสนะครับท่านรองครับ
ซึ่ง ใช่ครับซึ่ง ตรงนี้นะครับบางท่านเนี่ยก็จะรู้สึก ไม่สบายใจนะครับแต่ว่า เพราะว่าสถานการณ์โรคระบาดในครั้งนี้นะครับเราเราทราบกันดีว่าเกิดจาก บุคคลที่ไปท่องเที่ยวในเวลากลางคืนนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่เชื้อแล้วก็มา สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมามาตกอยู่กับกลุ่มที่จะต้องต้องถือศีลหรือว่าทำกิจกรรมทางศาสนานะครับวัดก็ไปไม่ได้นะครับพระก็ไม่สามารถที่จะนิมนต์ไปตามที่ต่างๆได้นะครับเช่นกันนะครับ ในกิจกรรมทางศาสนาอิสลามก็ต้องมีการงดเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ตรงจะเรียนกันได้ตรงๆว่า
ครับผม
เอาโรคระบาดนะครับ มันไม่ได้สามารถละเว้นนะครับให้กับผู้ที่ที่มีศีลธรรมหรือว่าถือคุณธรรมที่สูงส่งนะครับ มันเท่ากันกับทุกๆคนนะครับมีโอกาสติดนั้นได้ทุกๆคนนะครับ แต่เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งครับในพื้นที่ของเราถึงแม้จะมียอดผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงนะครับ สี่ร้อย เกิน สี่ร้อยห้าสิบ ไปแล้วนะครับ
ครับผม
แต่ว่าด้วยขีดความสามารถนะครับของบุคลากรด้านสาธารณสุขของเรานะครับปัจจุบันใน สี่ร้อย กว่าคนนี้นะครับ มีประมาณ สองร้อยแปดสิบ คนนะครับที่ได้รักษาหายแล้วนะครับ
ครับ
ได้กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วได้ไปพบปะพี่น้องลูกเมียนะครับที่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันครับต้องไม่เพิ่มผู้ติดเชื้อเข้าไปในระบบมาตรการต่างๆที่ทางราชการแล้วก็ทางสาธารณสุขได้ได้ประกาศแล้วก็ได้กำหนดเอาไว้แล้วก็ร้องขออย่างยิ่งนะครับ ให้ความร่วมมือนะครับ
ครับ
เราจะไม่เพิ่มจำนวนผู้ป่วยเข้ามาในพื้นที่อีกนะครับ และเราจะรักษาทุกคนนะครับให้ปลอดภัยนะครับ ตัวเลขต่างๆนั้นนะครับ ถือว่าเป็นความท้าทายของพี่น้องในพื้นที่ของเราทุกคนครับ
สทรสิบห้า สถานีที่มีคุณค่า เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า รวมใจไทยสามัคคี